ครับ นี่ก็รอก shimano casitas นะครับ ลูกค้าส่งมาให้ล้างให้นะครับ อย่างเคลอะนะครับ อย่างเคลอะ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะ แต่ว่า ดูดิ เปิดกล้องมาครับ ไม่เปิด แค่ถอดแขนมาเจอสภาพนี้เลยต้องถ่ายคลิปไว้หน่อยครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า เปิดข้างในต่อแล้วเนี่ย สภาพจะเป็นยังไง
คนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน
เจ็ดเค เจ็ดเค ของจริง ลูกค้าบอกไม่เคยล้างเลยครับ ไม่เคยล้างของจริงครับ จาระบีเป็นขี้โคลนหมดแล้วอ่ะ
จากอย่างสลัมสึกมีอิทธิพลไม่ต้องรวยมันก็มาดิดพิกลให้ทั้งวงการก็ยังแดกไม่ลงสันดานพวกขี้ข้านี่แม่งก็แปลกพิกลฟังเพลงเสี่ยวไม่เริ่มมาฟังที่คมให้เซ็นเซอร์ก็อยากไปเซ็นที่นมทีนายทีใครก็เลือกมาไหว้ต่อไปนี้ไร
อืม โอ้โห
เข้ามาขายพวกที่ที่ที่ตักกันว่า
งานหยาบไปทีนี้
มันจะดังไอ้พวกตัวเหี้ยไม่ต้องลำพึงลำพันเพลงแม่งกับตัวจริง
อ่า
จะฟังยินดีด้วย
เดี๋ยวมาดูกันครับว่า
ใครดังก็วันไม่
ล้างแล้วจะเป็นไงบ้างนะ
เต้นกันเป็นตัวไม่เคยคิดที่สุดทำไม่เคยสอบกินในลามไม่เคยมีในฟังโคตรรำคาญเด็กเดินตามมันก็โคตรประหลาดไม่รู้เรื่องสักมาแต่ก็
สุดจัดครับ อื้อหือ
อุบัติเหตุอยู่ใกล้ ให้ความคุ้มครองอยู่ใกล้กว่า บัตรเดบิตกรุงไทยพลาเดียม
ทาดามโอ้โห
คุ้มครองอุบัติเหตุ ค่ารักษาสูงสุด สองหมื่น บาท ไม่จำกัด
สุดๆ
ฮายทุกคนคะวันนี้อ้อกำลังจะไปโรดทริปแหละ อยากรู้ว่าไปที่ไหนตามมาเลยค่ะ
อื้อหือ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนค่ะ
สุดๆครับ
เพื่อความปลอดภัยของ
ชื่อกูเป็นผู้ชายยันบนบานได้เวลาเรื่องพวกมึงมาร่อนละเลงลงและส่วนเนื้อน่ะเก็บไว้ให้เหี้ยกินกันอย่างเองบนชามส่วนไอ้เหี้ยโต้วันทูทีพีจากการดังแล้วยิ่งกว่าพวกมึงเป็นประเพณีจะไม่ได้เอางานพักตะกัวแผ่นซีดีจะตอนแหละว่าเธอไปรอดใจเทยูเอทีเหี้ยพีลอกปีลอกเสื้อลอกเพลงลอกเพื่อนลอกพี่ลอกน้องลอก Hip hop and on my name fuck the section forty-four forty-four Let the hip hop you know my name fuck the section forty-four forty-four Let the hip hop you know my name fuck the section forty-four forty-four injection Yeah let the hip hop you know my name ต่อให้เป็นภาษีคนทั้งประเทศแม่งก็รู้กดจะซื้อเครื่องบินหรือเรือดำน้ำแม่งก็พูดพูดจาสะฉะฉานเรื่องงบประมาณไม่ให้พูดเป็นเฮียอะไรพวกกูจะผ่านมึงไม่ใช่หลานไม่ใช่ลูกเพราะประเทศเฮีย
<coughs> นี่ก็ หลังจากล้างแล้วนะครับ ดูน้ำ ดำปืด โคตรสกปรกเลย ล้างแล้วครับ หมดจด ใส่กิ้ง เดี๋ยวรอให้แห้งนิดนึงครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้า casitas นะครับ สภาพตอนมานี่คืออย่างเละนะครับ นี่ครับ จัดการล้างให้ใหม่นะครับ ใสๆเนียนๆกลับไปเลยครับ ล้างหมดทุกจุดนะครับ แกะทุกชิ้น เนียนกิ๊บครับ เดี๋ยวไปดูความลื่นกันนะครับ <coughs> ก็มาดูความลื่นกันนะครับ นี่ ลื่นๆเลย ลื่นๆเลย <coughs> อันนี้คอนปรับ นี่ครับ ไม่ได้ปรับรวมนะครับ ปรับปกติเลย หน่วงเบอร์สาม เม็ดลา เม็ดลาเปิดสองเม็ดนะครับ นี่หนึ่งสอง ดูความลื่นนะครับ อันนี้เดิมๆนะ ลูกปืนเดิมๆนะ ก็ไงล่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับผลงานการล้างรอก ราคาบ้านๆนะครับ ปกติแล้วก็รอกทั่วไปนะครับ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รวมส่งกลับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้มันเละมาก งานหยาบมากเลยครับ ก็เลยตัวนี้ ตัวนี้คิด คิดเงินกับเจ้าของรอกไป สองร้อยนะครับ รวมส่งกลับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ